โอ้อันนี้คือผลงานปลูกเดิมมันห่างเลยนะคะ
มัน มีปัญหามากครับเพราะว่าผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าคลินิกเขามีปัญหากัน
เอาเหรอคะ
ใช่ครับผมเขามีปัญหากันแล้วก็อ้าวแล้วยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อมันขึ้นแต่ชี้โดดชี้เดแล้วก็ปริมาณกราฟที่เคยปลูกเดิมก็คือห่างมากโอเค
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็เป็นเหมือนกับเอาน้องที่ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเงี้ย
ค่ะก็วันนี้หมอมีเคสตัวอย่างนะคะ ก็คือคนไข้เนี่ยเคยปลูกผมมาแล้ว แต่ว่าได้ผลลัพธ์ไม่ได้ตรงตามที่ตัวเองต้องการค่ะ ก็คือจากที่เห็นนะคะเนี่ยจริงๆเราดูแล้วเราก็มองออกเนาะว่าตัวทิศทางของเส้นผมอะค่ะ มันจะมีการชี้มาข้างหน้านะคะ หรืออย่างด้านข้างที่เป็นบริเวณผมด้านข้างปกติก็ต้องแนบเข้าไป ปรากฏว่าชี้ออกมาด้านนอก เรียกว่าเป็นการปลูกผมที่ผิดทิศทางนะคะ จะเห็นได้ว่าทิศทางเนี่ยดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีบริเวณด้านในเนี่ยไม่หนาแน่นเพียงพอทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ และหลังจากที่คนไข้มาปรึกษา หมอก็ได้ทำการปลูกแก้ไขนะคะ โดยวิธีการแก้ไขเนี่ยหมอก็จะได้ออกแบบเป็นกรอบหน้านะคะ กรอบหน้าเดิม เพียงแต่เราเนี่ยต้องทำให้ทิศทางผมใหม่เนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็เติมบริเวณที่เป็น ช่องว่างให้ดูธรรมชาติมากขึ้น เดี๋ยวไปดูกันว่าหลังทำเป็นยังไงนะคะ นี่เลยนี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์หลังปลูกไป 1 เดือนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เป็นผลลัพธ์ที่เต็มที่ แต่ว่าก็สามารถมองเห็นได้แล้วว่าตัวทิศทางเนี่ยมีการเปลี่ยนนะคะ จากเดิมที่ออกมาชี้ๆเนี่ยเราก็จัดทิศทางใหม่ แต่ว่าผมเดิมเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้เนาะก็จะเป็นเฉพาะผมใหม่นะคะ แล้วก็มีการแซมเข้าไปเพื่อให้ตัวความหนาแน่นเนี่ยเป็นธรรมชาติค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าไม่อยากปลูกผมสามารถทำวิธีการอื่นแทนได้ไหมคะสำหรับคนไข้ที่เคยปลูกมาแล้ว
ค่ะ ในคนไข้เคสที่ปลูกผมมาแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะดูก่อนว่าตรงบริเวณนั้นมีรูขุมขนหรือว่าเส้นขนอยู่ไหม แต่โดยปกติบริเวณที่ปลูกเนี่ยมักจะเป็นจุดที่คุณหมอดูแล้วว่าไม่มีเส้นขนเดิมไม่มีรูขุมขนเดิมค่ะ ดังนั้นการบำรุงรักษาด้วยวิธีอื่นเนี่ยอาจจะทำได้ยาก ยกเว้นว่ามีรากขนเหลืออยู่นะคะ ก็อาจจะใช้เป็นการบำรุงด้วยการฉีดตัวบำรุงต่างๆได้ แต่หากบริเวณนั้นไม่มีรูขุมขนแล้วก็แนะนำเป็นการปลูกผมค่ะ
ถ้าหากมีปัญหาแบบเนี้ยอยากจะปรึกษาคุณหมอสามารถนัดปรึกษาได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้ที่ 3M Hair Transplant เลยนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยดูปัญหากันได้ว่าเราจำเป็นต้องแก้แบบไหนนะคะ แล้วก็หมอจะมีวิธีการที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยค่ะ